เอริค เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับทีมเสียประตูง่ายเกินไปอีกครั้ง แต่ภาคภูมิใจในความเป็นนักสู้และเชื่อว่าเกมแซงชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง จะต้องเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาล ปีศาจแดงเล่นในบ้านโดนผึ้งน้อยบุกนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบหก จนกระทั่งเข้าสู่ทดเจ็บครึ่งหลัง สก็อตต์ แม็คโทมิเนรับบทฮีโร่ทำสองประตูแซงคว้าชัย ผมรู้สึกโล่งอก วันนี้เราเริ่มเกมได้โอเคแต่แล้วก็เสียประตูในแบบที่ไม่ควรเกิดขึ้น ซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มซีซั่น เทนฮากกล่าวหลังเกม เราตัดสินใจผิดพลาด เราได้ฟรีคิกแต่เล่นเร็วโดยทุกคนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ควร เราเสียบอล แพ้การดวลในกรอบเขตโทษและตกเป็นฝ่ายตามหลัง เราเดินหน้าต่ออย่างมีความเชื่อถึงแม้ประตูที่ยิงเข้าจะถูกริบ ซึ่งเป็นการตัดสินที่ถูกต้องจนกระทั่งเราสามารถพลิกสถานการณ์ได้ พร้อมแสดงความเป็นนักสู้และคาแรคเตอร์อันยิ่งใหญ่ภายในทีม ในโลกฟุตบอล คุณต้องพึ่งพาโชคอยู่บ้าง แต่เราสร้างโชคชะตานั้นขึ้นมาเองและได้ผลตอบแทนในตอนจบ ผมภาคภูมิใจในทีมชุดนี้มาก สก็อตต์ แม็คโทมิเนย์คือยูไนเต็ดอย่างแท้จริง เขาลงสนามและภายใน ห้า นาทีก็แสดงถึงสปิริตและเพิ่มจิตใจนักสู้เพื่อทีม ซึ่งนั่นบอกอะไรบางอย่างถึงห้องแต่งตัวของเรา แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ